ว้า
เพราะว่าอยากทำอาหารเหมือนย่า
ว สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะตอนนี้ก็
ใช่ค่ะทุกวันนี้ย่าก็สอน
อีโมจิกันนะทุกคนวันนี้เราจะมา
ทำอาหาร
ทางนี้บอกว่าเป็นเป็นเชฟนะทำอาหารเหมือนย่าหนูจะเป็นครู
ขอบคุณสำหรับหนึ่งร้อย subscriber
เป็นครูกีฬา
แล้วเราจะไหวไหมเนี่ยหนูชอบชอบเป็นครูกีฬาไหมป๋า
ตอนนี้เราใกล้เข้าสู่สองร้อย subscriber แล้ว
กะเพรายังทำไม่เสร็จแล้วหนูทำไงหนูจะไปสอนเด็กนักเรียนแล้วอ่ะ
ทุกคนก็ต้องช่วยติดตามกันด้วยนะเราก็อยากจะบอกว่ารักเอฟ
ก็ไปทำกับข้าวก่อน
ซีทุกคนเลย
ทำให้เสร็จ
ตอนนี้ทุกคนเอฟเอ้ย
เอามามามารายละเอียดของของโรงเรียนนิดนึงนะของคุณย่า
หมื่นตอนนี้ นี่ก็แบบตื่นเต้นมาก
ชื่ออะไรอีกทีนะครับ
ตอนนี้ยอด subscribe ของเราตรงนี้นะทุกคน
นครสวรรค์ปัญญากู
อยู่ที่หนึ่งร้อย
นะ อยากบอกท่านผู้ชมว่าท่านผู้ในการใจดีมากเลยใช่ไหมครับ
สามสิบเก้าคน จากหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบห้าสิบห้าห้าสิบหกสิบ
ให้คุณให้ย่ามา
เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ
อาศัยอยู่ใน
ในโรงเรียน
โรงเรียน ค่ะ
อีกหกสิบคนทุกคน
แต่ว่าไม่ต้องคิดอะไร ตังค์ไม่มีค่าเช่าเลยใช่ไหม
จะครบสองร้อย subscriber แล้วก็จะก้าวสู่
อยู่เลย
ใช่ค่ะ
นะ
หนึ่งพัน subscriber ไปด้วยกัน
ย่ามาทำงาน ให้โรงเรียน
ก็
ใช่ค่ะ
รักทุกคนนะบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะทุก
แล้วก็ขายอาหารตามสั่งนี่แหละฮะ
เหมือนกันค่ะ
คน
ต้องคิดสตังค์ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่
อุ้ย
เอา ย่าขอบคุณผอหน่อย
เดี๋ยว
ครับ
ทีมพ็อปนี่ไม่รู้เรื่องเลยไปละ บ๊ายบาย